สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดี FC ที่อยู่คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดี FC ประเทศสปป.ลาวนะคะ สบายดีนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ใหม่แล้วก็นะคะ ยินดีต้อนรับนะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านะคะ คลิปนี้นะคะหมอแจนจะมาทำดูดวงปี 2021 นะคะ เป็นแบบภาพรวมนะคะราศีพฤษภนะคะ วันที่ 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมนะคะ วันที่ยึดถือตามแบบตะวันตกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะดูแบบทางโหราศาสตร์ไทยหรือราศีแบบไทยก็สามารถดูควบคู่ได้ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับชาวสองนะคะ ทุกราศีนะทุกคนนะคะ โอเคนะคะ ภาพรวมปี 64 2021 นะ ไพ่5เหรียญ ไพ่8เหรียญนะคะ Knight of Wands นะคะ Seven of Cups นะ The Hermit Death นะคะ9ถ้วย แล้วก็4เหรียญนะ Tower แล้วก็ Lover นะคะ Page of Cups แล้วก็ The Empress ตรงนี้ก็คือภาพรวมนะ ถ้าเกิดเป็นการทำงานนะคะ อาจจะมีนะบางสิ่งบางอย่างการทำงานนะคะ อาจจะก็คือการทำงานมีการเริ่มต้นใหม่ธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอาจจะเจอเขาเรียกอะไรอะ partner buddy หุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถทำได้เนาะแล้วก็คนไหนที่อยากเรียนต่อศึกษาต่อนะคะก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะ ความสัมพันธ์เก่าที่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยระวังความสัมพันธ์อันนั้นนะก็คือจะย้อนกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยดูดีๆด้วย เพราะคนที่เขาเข้ามาหรือคนที่เขาเข้ามาติดต่อหรือว่าแฟนเก่าติดต่อกลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะนำ ความวุ่นวายใจมาให้เรานะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของตัวเราด้วยเนาะนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเขาเรียกอะไรอกจินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเขาเรียกอะไรอะความสามารถพิเศษเนี่ยก็คือจะนะคะสามารถทำเม็ดเงินได้นะเนาะก็คือสามารถเขาเรียกอะไรอะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเนาะนะคะก็คือในส่วนของด้านความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะภาพรวมเลยอะทั้งปีเนาะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะมันอาจจะเป็นปีที่เขาเรียกอะไรอะแรกๆเริ่มบางคนก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะมีแฟนนะเนาะความสัมพันธ์เก่าที่จบไปอะไรก็กลับมาอยู่กับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูเป็นเดือนเนาะ เดือนมกราคมนะภาพรวมเนาะก็คือ เดือนมกราคมเป็นไพ่5เหรียญนะซึ่งถ้าเกิดเป็นเม็ดเงินไพ่ใบนี้คือถ้าเกิดเงินก็คือเหมือนว่ายังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ยังไม่ดีมันเหมือนเราต้องไปวิ่งตามความรักของใครบางคนเนาะ นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราเจอความรักความสัมพันธ์เราต้องอดทนเนาะอาจจะเสียเขาเรียกอะไรอะ อาจจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์เราเรื่องการเงินการงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องใช้ความอดทนเนาะในเดือนมกราคมนะคะเนาะ โอเคนะเดือนกุมภา8เหรียญเนาะ8เหรียญเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเรื่องเม็ดเงินการเงินจะเข้ามาถ้าอยากลงทุนอะไรนะคะก็คือสามารถเริ่มต้นลงทุนเดือนกุมภาได้เลยเนาะจะเจอคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเนาะนะคะให้เริ่มต้นประมาณเดือนกุมภา ส่วนเดือนมีนา Nine of Wands เนาะอาจจะเดินทางไกลเนาะเดินทางไกลไปเที่ยวเดินทางไกลไปแล้วแต่ที่เราต้องการเนาะนะคะก็คือสามารถเดินทางไกลไปได้ไม่ว่าเราจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเนาะเริ่มต้นธุรกิจเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเดินทางหรือว่านะจะมีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ ต้องดูให้ดีก่อนว่าในความรักความสัมพันธ์นั้นนะเขามีเจ้าของไหมหรือเรายังเปิดใจไหมหรือเราอาจจะมีความหวาดระแวงเนาะในความสัมพันธ์ดูดีๆแล้วก็เดือนเมษายนนะคะส่วนการงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะที่มีแบบไอเดียจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะและแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะคิดอย่างเดียวไม่ลงมือทำมาให้เรา action ลงมือทำนะคะเนาะ นะบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เราลงมือทำเลยมันก็จะเกิดเป็นเม็ดเงินขึ้นมาพฤษภาคมนะคะ คุณอาจอยากจะแบบว่าลงเรียนคอร์สออนไลน์นะคะหรือว่านะคะ เกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามารถ เขาเรียกอะไรอะสามารถลงเรียนออนไลน์หรือเจอผู้รู้ทางชีวิตด้านจิตวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดคนรักเก่าหรืออะไรความรักเก่าติดต่อกลับมานะคะก็คือมันจะไม่ได้ให้ผลดีกับคุณเนาะก็คือในส่วนของตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้เราเครียดคิดวิตกกังวลคุณต้องมีความอดทนแต่เรื่องการเรียนการงานอะไรเงี้ยดีเนาะแต่การเงินก็อาจจะยังแบบนิ่งๆอ่ะเพราะว่าเป็นฤาษีเนาะ Hermit นะคะ มิถุนา The Death นะมีบางสิ่งบางอย่างต้องจบสิ้นไปเนาะอาจจะความทุกข์ความเจ็บปวดจิตใจจบสิ้นไปมีบางสิ่งบางอย่างจบสิ้นแล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะในสิ่งที่ดีเช่นเรื่องทุกข์เรื่องอะไรที่ไม่ดีความรู้สึกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะหมดไปเดือนมิถุนาเนาะนะคะอาจจะเจอใครบางคนที่ เขาเรียกอะไรอะเข้ามา ยื่นความรู้สึกความสัมพันธ์มีการเริ่มต้นหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อยๆดูไปเนาะเดือนนี้อาจจะงานหนักเหนื่อยนิดนึงนะเดือนมิถุนากรกฎาเนาะนะคะถ้าเกิดเราเจอใครสักคนหนึ่งนะคะหรือ อาจจะมีเรื่องคิดวิตกกังวลเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ระวังทำอะไรลับหลังเราหรือมาหาผลประโยชน์เนาะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรอะการลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างนี้แต่ถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารพวกเกี่ยวกับน้ำหรือว่าเกี่ยวกับพวกเครื่องของ อาหารที่เป็นแบบทานรับประทานอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะธุรกิจไปได้ดีไปได้สวยเนาะเป็นพวกเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอ่ะ ความสุขความสุขพวกเสริมความงามอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะหรือว่าคนไหนที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าส่งออกก็คือตอนนี้ยังแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะให้รอไปก่อนหรือว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากเนาะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเนาะสิงหาเนี่ยก็คือคุณอาจจะไม่อยากลงทุนอะเสียดายเงินเนาะเสียดายเงินก้อนเนาะ แล้วก็นะคะแต่ก็คือในเดือนนี้อาจจะประสบความสำเร็จอาจจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนาะถ้าเกิดว่า ไม่อยากลงทุนไม่อยากเรื่องธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราก็มีเงินใช้เป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วชาวราศีพฤษภไม่ต้องกลัวเนาะในเดือนนี้อาจจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาเช่นมีคนเข้ามาที่อายุน้อยกว่ามาเขาเรียกอะไรอะ ยื่นไมตรีให้เราเนี่ยเนาะก็คือลองดูแล้วกันเนาะแต่ก็คือระวังเรื่องผลประโยชน์การเงินของเราด้วย โอเคพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา The Tower เนาะนะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกอะไรอะอุบัติเหตุเนาะนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาซ่อมแซมหรือได้ข่าวอะไรกระทันหันที่มันเป็นแบบให้เราทำให้เราเสียใจเนาะก็คือไพ่ที่เปิดเพิ่มมาเนี่ยมันแบบบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยพังทลายไปแล้วบางทีเดือนนี้เราก็ไม่ต้องเอากลับมาคิดเยอะเรื่องเสียใจในอดีตให้เราเยียวยาใจแล้วก็เดินออกจากมันนะเดินออกจากความรู้สึกหรืออะไรอย่างนี้เนาะคะเนาะเดือนนี้ไม่เหมาะสำหรับการลงทุนอะไรใหม่ๆเนาะ ตุลานะตุลา The Lover เนาะ ก็คือเดือนนี้บางทีบางคนนะถ้าเกิดว่ามี partner หุ้นส่วนทำธุรกิจอะไรก็อาจจะได้เขาเรียกอะไรคู่ค้าหรือว่าคนที่คอยช่วยเหลือคนที่คอยสนับสนุนเราผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะแต่ถ้าเกิดด้านความรักความสัมพันธ์นะคะเราต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องค่อยๆตรึกตรองเนาะค่อยๆคิดวิเคราะห์แล้วกันว่าคนที่เข้ามานี้มีตัวเลือกมีทางเลือกไหมเราถูกใจไหมถ้าเราไม่ถูกใจเราไม่ต้องเปิดใจนะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่เขาคนนั้นอาจจะมีเจ้าของแล้วนะ โอเคพฤศจิกานะคะพฤศจิกา Page of Cup นะอาจจะมีการเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนได้ติดต่อข่าวสารเข้ามาหรือได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างนี้เป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดถามว่าสมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าแล้วทักมาที่เคยยอมแพ้ในความสัมพันธ์แล้วนะคะก็คือถือว่านะคะความสัมพันธ์นี้ก็คือแค่คุยกันได้เป็นเพื่อนยังไม่ได้พัฒนาไปอะไรนะคะเนาะ โอเคเดือนธันวาสิ้นปีเนาะ Empress นะก็คือเดือนนี้มันจะเป็นเหมือนการเฉลิมฉลองนะคะที่ทำมาทั้งปีเนี่ยก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยเดือนนี้โอเคเนาะทำให้เรามีความสุขเนาะบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไว้ก็อาจจะสมหวังสมความปรารถนานะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างบางคนถ้าคบมานานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถตกลงปรงใจแต่งงานอะไรประมาณเดือนนี้ได้เนาะนะคะเนาะแล้วก็เราอยากจะเริ่มต้นถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเริ่มต้นเราคือมีคนหนึ่งเข้ามายื่นความสัมพันธ์ถ้าความรักความสัมพันธ์นะให้ลองเริ่มต้นแล้วลองคุยดูเนาะ นะคะอันนี้นะอันนี้จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะของราศีพฤษภนะปี 2021 ปีหน้าก็คืออันนี้มันจะเป็นแค่ guideline แค่นั้นเนาะภาพรวมก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะเปิดไพ่แม่มดให้นิดหนึ่งเนาะว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมันจะเป็นเหมือนการงานที่เรารอคอยความรักที่เรารอคอยชาวราศีพฤษภบางคนก็ยังไม่ยอมเปิดใจไม่กล้าลงทุนนะคะ คนที่บางทีรอคอยบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรคนที่แตกต่างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันยังเป็นไปในทำนองว่าแบบว่ายังชะลออยู่ยังรอคอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะอันนี้เป็นแค่ภาพรวมหรือ guideline แค่นั้นเนาะนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้จบไปนะคะของชาวราศีพฤษภนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เป็นปีทองของชาวราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ